สำหรับ NJ พาเที่ยวใน EP นี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้เราจะรวบรวมที่เที่ยวที่เราไปจุด checkpoint ต่างๆ สถานที่ลับ รวมถึงสถานที่ที่ถ่ายรูปแล้วปัง เอาสามารถเอาไปอวดเพื่อนๆในโซเชียลได้เลยค่ะ โดยสถานที่แรกที่เราไปในวันนี้นะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำช่องลมนั่นเองนะคะ หรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าอ่างเก็บน้ำช่องลมเขาล้าน ซึ่งจะตั้งอยู่ในตำบลเขาล้านค่ะ อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ่างเก็บน้ำช่องลมเนี่ยนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอ่างเก็บน้ำก็เหมือนกับการจัดตั้งอ่างเก็บน้ำทั่วๆไปนะคะ ก็เพื่อช่วยเหลือราษฎร หรือช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในหน้าแล้ง ที่อาจจะไม่มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค หรือ น้ำที่ใช้เฉพาะในการทำการเกษตรค่ะ สำหรับจุดเด่นและเสน่ห์ของเขาช่องลมนะคะ แนนว่าก็คงจะไม่พ้นทิวเขาด้านหลังค่ะ มันจะมีการเรียงตัวของภูเขานะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วดูสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับจุด checkpoint ต่อมานะคะ ก็เป็นจุด checkpoint ที่เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือผาฝั่งแดงหรือหาดผาแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งหาดผาแดงเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่บ้านฝั่งแดง อำเภอบางสะพานน้อยค่ะ หาดผาแดงเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะพิเศษก็คือจะเป็นแนวหน้าผาสีแดงมีลวดลายสวยงามนะคะ เกิดจากการก่อตัวหรือกัดกร่อนของ ชั้นหินชั้นดินตามธรรมชาติค่ะ จะมีความยาวอยู่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 เมตรค่ะ ตามข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าหาดผาแดงเนี่ยเกิดจากชายฝั่งที่มีลักษณะเป็นลูกรังแดงนะคะ และเกิดการกัดเซาะของคลื่นลมทะเลนะคะ ตามธรรมชาติเลย เป็นระยะเวลานานนับแสนปีเลยค่ะ จนทำให้ได้ลวดลายสวยงาม แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่มีความสวยงามแปลกตาจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือชายหาดที่มีความสะอาดนะคะ ไม่มีขยะเลย แล้วก็หาดที่เป็นสีแดง แล้วก็หินสีแดงด้านหลังนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็ดูสวยแล้วก็ชิคมากๆเลยค่ะ นอกจากอำเภอยอดฮิตอย่างหัวหินของประจวบเนี่ยจะมีสถานที่สวยอันซีนที่ หลายๆคนยังรู้จักอีกหลายแห่งนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีที่นี่แหละค่ะ ที่เป็นที่อันซีนแล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักนะคะ ก็คือสถานที่ที่เราจะมาเช็คอินกันที่สุดท้ายนั่นก็คือป่าสนบ้านเหมืองแร่ค่ะ ป่าสนบ้านเหมืองแร่นะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอทับสแกค่ะ ห่างจากอำเภอหัวหินมาประมาณ 2 ชั่วโมงได้ค่ะ ตอนเข้ามาเนี่ยป่าก็จะเป็นทางเข้าแคบๆนะคะ ข้างๆก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่นะคะ ขับเข้ามาลึกมาเรื่อยๆตามจุดหรือหมุด GPS ได้เลยค่ะ ถนนสองข้างทางนะคะ ก็จะเป็น ถนนที่มีป่าสนขึ้นเรียงรายเป็นทิวตลอด2ฝั่งนะคะ ระยะก็จะไม่ยาวมากประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หากใครชอบบรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงนกร้อง ถ่ายรูปออกมาได้ฟีลแบบเมืองนอกนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ รับรองเพื่อนๆต้องถูกใจแน่นอน สำหรับที่พักที่เราเลือกในทริปนี้นะคะ ขอแนะนำเป็นอย่างมากเลยค่ะ นั่นก็คือ Sunshine Paradise Resort นั่นเองนะคะ ซึ่ง Sunshine Paradise เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ติดชายทะเลนะคะ มีหาดส่วนตัวอยู่ในอำเภอทับสแกนี่เองค่ะ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ ชายหาดเนี่ยขาวสะอาด แล้วก็มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ค่ะ ห้องพักของที่นี่ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ เช่น พูลวิลล่า 1 ห้องนอนนะคะ หรือ bedroom pool villa แล้วก็ห้องพักแบบ 3 ห้องนอนที่อยู่ติดริมชายหาดเลยค่ะ นั่นก็คือ bedroom beachfront และสำหรับวันนี้เรามาพักกันที่ Garden Cottage นะคะ แนนถูกใจมากๆ เพราะว่า Garden Cottage มีความเป็นส่วนตัว นอกจากบ้านจะไม่ติดกับใครแล้วนะคะ ด้านหน้าบ้านหรือด้านหน้าที่พักเนี่ยยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ สามารถติดต่อที่ พนักงานได้เลยนะคะ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ค่ะ ต้องถูกใจคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีชายหาดที่เงียบสงบปราศจากนักท่องเที่ยวพลุกพล่านนะคะ แล้วก็ชายหาดเนี่ยยาวกว่า 150 เมตร มีเตียงริมทะเลบริการให้เราด้วยนะคะ สามารถไปนั่งพักผ่อนหรือว่านอนอาบแดดได้เลยนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ กิจกรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายักในบริเวณอ่าวด้านหน้ารีสอร์ท การปั่นจักรยานทางไกลที่นี่ก็มีบริการจักรยานให้เรายืมด้วยนะคะ ในส่วนของห้องอาหารของที่นี่นะคะ เขาก็มีบริการค่ะ อาหารราคาไม่แพงเลยค่ะ แถมรสชาติเนี่ยก็อร่อยมากๆเลย สำหรับวันนี้ NJ พาเที่ยวต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปอื่นๆอีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ